No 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 ไม่ อย่าโอ้ยโดนกระสุนอีก คาร์บอย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยมาอยู่กับnumpun0302อีกเช่นเคยนะผมนะ ซึ่งไซที่ผมหายไปนานเนี่ย ทุกคนหลายคนอาจจะนึกว่าผมเนี่ยโดนแฮ็กแล้วเล่น Roblox ไม่ได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่า จริงๆเนี่ยไม่ใช่เลยครับผมนะเพราะว่า ผมจริงๆนะผมแบนแฮกเกอร์ออกไปได้ตั้งนานแล้วผมนะแต่ว่าผมเพิ่ง ผมแค่แบบไม่ได้ทำคลิปเฉยๆนะ ซึ่งเพราะอะไรเพราะว่าก็ต้องติวสอบนะซึ่งตอนนี้ก็ ผมปิดเทอมแล้วนะแล้วซึ่งก็มีเรื่องที่อยากยินดีอย่างนึงก็คือ ช่องผมเนี่ยก็ถึง 1,000 sub แล้วครับผมนะก็ต้องขอบคุณมากเลยครับผมนะที่กดติดตามจนช่องเนี่ยจนถึง 1,000 sub อะนะ ก็เพื่อ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเกม Dead Rails ผมซึ่งเกมไอ้ Dead Rails เนี่ยคือมันดังมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้อัดคลิปผมนะซึ่งทำไมผมต้องพูดอย่างนี้หรอเพราะว่าคือผมเนี่ยเวลาเล่นเกม Dead Rails เนี่ยผมจะเล่นกับเพื่อนเป็นหลักนะซึ่งประสบการณ์เนี่ยมันก็เลยแบบผมก็เลยแบบเล่น advance นิดนึงแต่ว่าถ้าทำอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคนะผมนะมันดังมาสักพักแล้วนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปนะเพราะว่าคือก็อย่างที่บอกไปก็คือติวสอบแล้วผมก็ปิดเทอมแล้วนะผมนะตอนนี้ก็ผมเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะก็ อย่างแรกก็คือขายทองนั่นแหละนะอย่างที่ทุกคนรู้นะผม ขายทองเลยแบบนี้ แล้วก็เก็บตังค์มา แล้วก็ผมเนี่ยจะเอาไปซื้อโคกันนะครับผมเรามาซื้อถ่านโคกันเลยดีกว่านะโอเคซื้อมาแล้วครับผมนะก็ก่อนที่จะไปซื้อโคเนี่ยเราจะมาซื้อปืนกันก่อนนะผมนะโอเคปืนไรเฟิล กระสุนโอเคนะผมนะผมก็ทำทุกอย่างเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ และสิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้ก็คือ ไอแผ่นประกาศ ไอแผ่นประกาศกระดาษชนิดแข็งแรงที่สุดในโลกนะ โอเค แล้วก็เอาถ่านหินเนี่ย ไปใส่ไว้ในรถไฟของเรานะ นี่มันก็ได้พอดีเลย อันหนึ่ง ก่อนไปเนี่ย เอาป้ายประกาศมาติดก่อนนะโอเค โอเคนะผมนะเรามาขับรถไฟกันเลยดีกว่านะครับโอเคเราเดินทางสู่ทะเลทรายครับผมนะแล้วทำไมมัน เฮ้ย รถไฟผมกระตุกจังอะได้เลยเฮ้ยบ้าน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 จอดบ้านกันโอเค เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ชิบหายแล้ว ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้มั้ง อ๋อนี่ไงซอมบี้อยู่ฮะ สองตัวเองเหรอ เวอร์ โอ้ยมีป้ายประกาศฮิตเลอร์ด้วยผมนะ โอเคแล้วก็กล้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย เอ้ยถ่านเก็บถ่านมาก่อนซอมบี้เก้าอี้โอเคอันนี้คือจากประสบการณ์ของผมทั้งนั้นนะทั้งผมแล้วก็เพื่อนนี่โอเคนะผมนะแล้วก็เอามาเติมเชื้อเพลิง เลยนะครับผม นะ โอเค กล้องถ่ายรูปเผาไม่ได้หรอกแล้วก็เอามาเชื่อมอย่างนี้แหละ แล้วก็ มุ่งหน้าไปกันต่อเลยครับผม อีกหลังนึงเหรอเดี๋ยวจอดก่อน ผมโลกครับผมโลก เรื่องผมครับ โอเคคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะเพราะว่าคือ วันนี้ ยังไงวะไม่รู้ เอ้ยมันตีผมได้ไง แป๊บนึง เอ้ยหมาป่าเว้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยคืนแดงคืนแดงชิบหายแล้วไม่บุกบ้านหลังนี้แหละคืนแดงครับผม คืนแดง แป๊บนึง นั่นไง กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนต้มแน่กูโดนต้มแน่คืนนี้กูโดนต้มแน่ ไม่เอานะ อย่ามา อย่ามาหากูไอหมาป่าเวน อย่าอย่าอย่า อย่าขึ้นรถไฟดิโอเค ครับ ครับครับครับก่อนครับ โอ้ย โอ้โหรถไฟ รถไฟ กระตุกขนาดนี้ใครจะเอาวะ เมื่อก่อนผมเล่นทำไมรถไฟไม่เห็นกระตุกอย่างนี้นะ ทำไมรถไฟกระตุกได้ขนาดนี้วะอย่าเหลือเชื่อ โอเคมันควบคุมความเร็วไม่ถูกเนี่ยพอรถไฟมันกระตุกเนี่ยเป็นอย่างนี้จะไปประหยัดน้ำมันยังไงดีวะเนี่ย ฮะ กูจะประหยัดน้ำมันยังไงเฮ้ยแวมไพร์เฮียแวมไพร์ แวมไพร์เฮ้ยแวมไพร์ สวัสดีครับ ไปยืนตรงต่อไฟทำไมวะนั่นเฮ้ย อย่าว้ามานี่นะไม่น่ามีอะไรแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย yo what the fuck ยุ่งอะไรกับกู เว้นไป ออกไปจากไกลๆจากหน้ากูเดี๋ยวนี้โอ้โชคดีที่เช้า ถึงที่พักพอดีครับ เย้ แล้วที่พักกูซื้ออะไรได้บ้าง ถึง10,000 เมตรแล้วครับผม ว้าวนี่คนเดียวครั้งแรกเนี่ยถึง10,000 เมตรเลยเหรอ บ้าน่ะเฮ้ย ออกมาป่าถูกยิงแล้วครับ อย่างนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงฟรีละดิเออ เชื้อเพลิงฟรีครับผม เย่เชื้อเพลิงฟรี ของฟรีของฟรีใครจะไม่เอามาร์ค เราเอาไอ้นี่ดีกว่า โอเค เอา โอเคมีอะไรขายไหม มีชุดเกราะครับโอ้ชุดเกราะราคาโคตรแพง เอ๊ะทอช เดี๋ยวกล้องลองมาขายได้ใช่ไหม อันนี้ก็ความคิดก็น่าสนนะ ไหนลองเอากล้องลองมาขายดิโอเค เยี่ยมเลย ขอโทษขอโทษ มาผิดอะไรของผมเนี่ยเฮ้ยบ้าเปล่าผมลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าเดี๋ยว ขายไม่ได้หรอมันเอามาขายได้มันซื้อได้แต่ขายไม่ได้ What แล้วกด E ถ่ายรูปได้ด้วยนะ อ่ะออกไปก็ไม่เจอออกไปก็ไม่เจออะไรอยู่ดีฮะ เอ้ยเจอไหนไม่เจอไหนบอกว่าไม่เจอไง โชคช่วยครับโชคช่วยโชคช่วยแป๊บนึง เอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ตีระยะไกลได้ไงวะหน้าบ้านผมเห็นว่ามีซอมบี้ แป๊บนึง นี่สแปมแล้วเนี่ย บ้าเปล่า โอ้ยเฮียยังมีอีกเหรอบ้าเปล่ามึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตกใจหมดมีอะไรบ้างเอ้ยมีทางของดีโปสเตอร์ฮิตเลอร์ครับ เก้าอี้แล้วก็ศพซอมบี้เอาไปเก็บด้วยเก็บด้วยครับผมแล้วก็เอาทุกอย่างไปเผาจบ หวังว่าผมจะไม่ อยู่ตรงนี้นานนานจนมืดนะมันเอาไปขายได้เหรอ แล้วเราเผลอเผาไปแล้วด้วยไง ชิบหายเอ้า ก็ติดไปแล้วอะ ต้องการอะไรจากกูอีก โปสเตอร์เอาอีกแล้วครับลากไม่ได้ เกมมันชอบบั๊กเพราะลากไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะเขาบอกเป็นคนอ๋อเป็นคนนี่เองโอ้ยลืมถือกระเป๋า มันหมอ แป๊บนึง เอาของไปเผากัน หมดแล้วเหรอหมดแล้วนี่หว่าขับไปกันต่อเลยครับผมนะ มันก็ เหมือนมันจะไปได้สวยนะถ้าผมไม่มีบ้านหลังนั้นผมก็คงไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ มีแต่เรื่องใหม่อย่างเดียวครับ โอเค เฮ้ยมีบ้านหลังนึงมีบ้าน ไอ้มืดแล้วอ่ะ มืดแล้วตอนนึงเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าเว้นโดนฟ้าผ่า แป๊บเดียวจะ20,000 เมตรแล้วนะครับ แป๊บเดียวจะ20,000 เมตรแล้วโอ้ยเชื้อเพลิงใกล้หมดแล้ว ขับไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ที่หายแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว แม่งหายแล้วมันใกล้ถึงแล้วแต่ ไม่ ถ่านหมด โอ้ยมันใกล้ถึงแล้วเนาะมันมีอยู่สองทางก็คือบุกบ้านหลังนี้กลับ ไปเอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วโอเคผมบุกบ้านหลังนี้แหละ ดีสุด นะผมนะต้องดูก่อนว่าหลังนี้มีซอมบี้หรือไม่นะ หลังนี้มีไหม มานี้ดิ ไม่มา อ๋อ นึง ไม่มีแล้วครับ โอ้โห บ้านหลังนี้มีแค่ซอมบี้ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้นะผมนะ โอเค เราขับไปกันเลยนะผมนะ อย่างนั้นก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้วะ เจ็ดเช็ดเค ก็ได้ก็พอได้เลยไม่มีของอะไรไปขายเหมือนเดิมนะ มันเป็นขยะเนาะเออเฮ้ยมันมีบ้านหลังนึงตรงนี้ มันอยู่ใกล้ๆกับ safe zone ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้ ลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้นะเฮ้ยร้านไอ้นี่ด้วย เอ้า ต้องโดนยิงไปหมดแล้วนี่ หวานเจี๊ยบสิครับ อย่างนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่เฮ้ยของขายเยอะแยะเลย เอ้าเก็บไม่ได้หรอโอ้ยของเต็มแล้ว บ้า โอเค นี่ มันรถศูนย์รถตรงนี้ แสดงว่าคือซอมบี้ตายหมดแล้วนะโอเค เราเอาไปขายก่อนไหม ลองขาย ลองเอาไปขายก่อนไหมเผื่อขายได้ แต่ถ้ามันเป็นซอมบี้มันก็ขายไม่ได้นั่นแหละ Trading Post มา เรามาขายกัน คือผมเล่นคนเดียวนะ เออ ไอ้ผ้ามันแผลมันไม่ต้องการมันไม่จำเป็นหรอก โอเค โอ้ย รวย รวยและทีนี้รวยรวยรวย คือโคตรดีอ่ะ มันเป็นร้านอีนี่ด้วยไง ร้านมันเป็นคลินิก อะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วคือซอมบี้เนี่ยมันมีแบบ4-5ตัวอะไรพวกนี้นะแต่ว่าคือมันโดนยิงไปหมดแล้วอ่ะ เออดีมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ คือผมไม่กล้าไปเสี่ยงนะกลัวไม่ว่ามันแผลมันโดนไปมันโดนไอ้นี่ด้วยนะ เราเอาโปสเตอร์นี้ไปแปะไอ้ช่องโหว่นี่ก่อนนะ เพราะว่ามันจะช่วยมากเลยนะ แปะได้ไหมแปะไม่ได้โอเค แปะได้นะผมนะ นี่ เป็นไง ดีไหมเดี๋ยวเอาจอดก่อน จอดซื้อของ เอ้ย จอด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 ซื้อของ ลืมซื้อของโอ้ย พลาดเกือบพลาดแล้วเนี่ย มี torch มีไฟ มีของไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยว่ะ งั้นผมซื้อ torch มาก็ได้ torch เฮ้ยอะไรอ่ะ หมาป่าเหรอ นั่นไงหมาป่า ว่าแล้วต้องเป็นหมาป่า ไฟฉายอะไฟฉายอะซื้อนี่ไปก่อนนะราคาถูกสุด แล้วก็เราเอาไอ้นี่มาเชื่อมต่อนะผมนะ นี่เชื่อมต่อเป็น เฮ้ย มืดแล้วเหรอ เวอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เชื้อเพลิงก่อน ตรงนี้มันเป็น safe zone แล้วเราปลอดภัยแน่นอน ซอมบี้เพิ่มน้อยแปลกๆว่ะเชื้อเพลิง นั่นฮะหมาป่า หมาป่ากำลังไล่กูฮะ เดี๋ยวเฮ้ย บ้าปะนี่ เดี๋ยว เฮ้ยไอ้นี่ นี่ที่มัน มาเรายังไม่ต้องไปยุ่งดีกว่านะ ไอเวนเอ้ยเอาอีกแล้ว ตัวนึง นั่นไงกระสุนหมดแล้ว โอ้ย บ้า เงินเหลือ25 บาท ไม่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มาอีกแล้ว เอาคิดบ้องถึงนี่หว่าแล้วกูจะเอาปืนไปยิงเพื่ออะไรวะ เปลืองกระสุนชิบหาย น้ำมันอย่าหมดตรงนี้เพราะ น้ำมันอย่าหมดตรงนี้ อย่าหมดตรงนี้ เดี๋ยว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  โอ้ยโดนอะไรอีกคาวบอย มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นบ้างเนี่ย เดี๋ยว ข่าวความเร็วผมลดแล้วชิบหายแล้ว มึงไปก่อนเลย โอ้ยคาวบอยอีก ไม่คาวบอยอย่า คาวบอยอย่า เฮ้ย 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 yo no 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 ไม่ อย่าโอ้ยโดนกระสุนอีก คาวบอย กูตาย กูตาย กูตายยิบหายแล้วกูตาย เออ บ้าเอ้ย เอาทำไมมันไม่ไอ้นี่วะ เนี่ยคาวบอยมันตามหลัง 24,000 โอ้เฮ้ยเอ้ย ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละครับผมนะ ซึ่งผมขอเล่นแค่ตาเดียวนะ เพราะว่า คือเวลาอัดคลิปมันผมมันมีน้อยจริงๆนะก็ ถ้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยกันนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ